สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แม่น้องเลจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะทุกคนวันนี้เราเตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งรู้มาไม่นานเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวพาพี่ๆตื่นเต้นไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ไปเลยจ้า
แมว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 
นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูอะไรค่ะทุกคน น้องเลหลบน้องแมวกลัวหนู แม่แบ้วกลัวหนูลูกอ่ะ แมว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  เอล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 น้องแมวกลัวน่ะ ตังหล่น แมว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  เอลเอลมาลูกมา เอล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 นี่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 มาเร็ว มานี่มานี่ มานี่เร็วมานี่เร็ว แมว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  แมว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  แมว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  เอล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  แมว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  วันนี้แม่น้องพามาชมแม่แบ๊วค่ะทุกคน แต่เรามีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นค่ะทุกคน เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันด้วยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอก่อนเนาะ เดี๋ยวรอดูจังหวะว่าตอนไหนเขาจะมานะคะ แมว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  เอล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  แมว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  ตอนนี้แม่น้องก็คลุกข้าวกับปลากระป๋องมาให้นะคะ ทุกคนคะ เพราะว่าเผอิญว่าแม่น้องมาดูก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่าแม่แบ๊วอยู่นะคะ ทุกคนก็รีบไปคลุกข้าวมาเลยค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะมีอะไรให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ทุกคนคิดว่าทุกท่านน่าจะตื่นเต้นไปเหมือนกันกับแม่น้องค่ะ น้องเลนั่งลงลูกน้องแมวกลัวหนู น้องแมว แม่แบ๊ว
ดูแมวตัวเล็กน่ารักค่ะ โอเค
เดี๋ยวแม่แบ๊วกิน แล้วเราก็เอาอาหารเปียกมาด้วยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคนคะนี่แม่น้องมีอะไรให้ชมค่ะทุกคน ตอนนี้ตรงบริเวณพื้นที่ให้น้องแมวกินข้าวก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ ทุกคนเนาะเอาที่ตามน้องแมวอยู่ก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะทุกคนเซอร์ไพรส์ไหมคะ นี่คือลูกของแม่แบ๊วค่ะทุกคน ที่แม่น้องเคยบอกว่าแม่แบ๊วอ่ะตั้งท้องนะคะ
มามี
คะ
แมวตัวเล็กชื่ออะไร
ยังไม่รู้เลย นะคะ ตอนนั้นที่แม่น้องบอกว่าแม่แบ๊วท้องค่ะทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปคลอดลูกที่ไหนนะคะ แล้วก็ลูกเขาไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมนะคะ ทุกคน แต่เผอิญว่า แม่แบ๊วน่ะเขาก็จะกลัวๆอยู่แล้วนะคะ เขาก็เลยพาลูกไปซ่อนค่ะทุกคนเนาะ ไปแอบคลอดแล้วก็ซ่อนนะคะทุกคน แล้วก็เพิ่งพาออกมาค่ะทุกคนคะ
เมีย
นี่ค่ะ
มด
แม่น้องเพิ่งจะมาได้ยินจากคุณยายนะคะ
มด
แล้วแม่น้องก็เลยมาดูค่ะทุกคนนะคะ อย่างน่ารักนะคะ แต่แม่น้องได้ยินคุณยายบอกว่า รู้สึกว่าคุณยายจะพูดว่า2ตัวนะคะ แต่ว่าแม่น้องมานี่แม่น้องเห็น1ตัวนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่ายังไงเนาะทุกคนเนาะ ก็ถ้าเป็น2ตัวจริงๆก็หวังว่าจะได้เจอเขาเนาะทุกคนเนาะ ไม่รู้ว่าแม่เขาแอบเอาไปไว้ตรงไหนหรือเปล่านะคะทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้นู่นนะคะทุกคนแม่ของแบ๊วเคยมี แมวน้อยแบบนี้แหละค่ะเนาะแต่คราวนี้ก็ แอบเอาไปแอบไว้เหมือนกันค่ะหรือว่าบางช่วงน่ะก็มีช่วงหนึ่งที่เคยคาบ น้องแบ๊วเนาะ ไปเหมือนกันค่ะหายไปเป็นสัปดาห์เลยนะคะแล้วก็นำกลับมาคืนค่ะทุกคน นี่ค่ะตอนนี้นะคะก็แม่แบ๊วนะคะ มีลูกด้วยนะคะทุกคนมีลูกตัวน้อยด้วย ตอนนี้แม่น้องก็แอบตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคนดีใจมากๆเลยที่แม่แบ๊วจะได้ไม่ต้องอยู่เดียวดายแค่ตัวเดียวค่ะทุกคนเขามีลูกที่แอบคลอดแล้วก็แอบซ่อนไว้ค่ะทุกคน นี่แม่น้องก็หวังว่าพี่ๆนะคะจะตื่นเต้นไปกับแม่น้องด้วยนะคะทุกคนคะ นี่ โอ้ยน้องแมวตัวน้อยก็กินข้าวไปกับแม่แบ๊วด้วยค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน แม่น้องตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแล้วก็ดีใจมากๆด้วยที่แม่ของแบ๊วมีเพื่อนอยู่ด้วยแล้วนะคะทุกคนไม่เหงาอีกต่อไปค่ะ ก็ต้องขอบคุณแม่แบ๊วเนาะที่แบบว่าแอบลูกไว้ค่ะทุกคนเนาะเพราะทางนี้จะมี พี่ๆสุนัขค่อนข้างเยอะค่ะทุกคน แม่แบ๊วก็หาที่ปลอดภัยให้ลูกนะคะ แล้ววันนี้ก็นี่แหละค่ะเปิดตัวนะคะ มีแมวตัวน้อยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันด้วย เดี๋ยวแม่น้องจะขยับอาหารเปียกไปให้ลูกของเขาดูนะว่าเขาจะกินไหมค่ะนี่ค่ะ เอ้าเขาได้กลิ่นทางนี้อ่ะเดี๋ยวเขามาทางนี้แล้วกัน ยังค่ะ ยังไม่มากินนะคะเดี๋ยวรอดูว่าจะกินให้ไหม อาจจะมืดๆหน่อยนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าแสงในนี้ค่อนข้างน้อยค่ะ เราขยับไปให้เขาได้กลิ่นอาหารนิดนึง จะกินไหมนะ จะกินไหมนะแต่ว่าแม่ของแบลนี่กินไม่เป็นนะคะทุกคนอาหารเปียก เพราะว่าอาจจะตั้งแต่ตอนเด็กเขาไม่เคยได้กินนะเนาะทุกคน เขาก็เลยกินไม่เป็นนะคะแล้วก็อาหารเม็ดนะคะที่แม่น้องเคยให้สปอตเมื่อก่อนนะคะแม่น้องเอามาให้แม่แบลนะคะ
มามีมามี
แม่แบลก็ไม่กินค่ะ
มามีเปิดการ์ตูนให้หน่อย
ไม่ได้ค่ะ
หน่อยการ์ตูน
นี่ดูน้องแมวกินแล้วลูกเห็นไหม
เห็น
แน่น้องเลก็มาดูด้วยนะน้องเลก็ตื่นเต้น
ข้าวจะหมดเลย
ใช่แม่แบลหิวมากเลย
ลูกมันน่ารักมาก
ใช่แล้ว
ลูกมันออกมาจากท้องหรือเปล่า
ใช่
ทำไมแม่มีท้องใหญ่อีก
แม่อ้วนมั้ง ใช่ไหม
มามีดู มามีเปิดโทรศัพท์การ์ตูนให้หน่อย หน่อยได้ไหม
ดูมดเริ่มมาแล้วนะเห็นไหมน่ะ กินเร็วเข้ากินเร็วเข้า มดมาแล้ว มดมีอยู่ใกล้ๆแถวนี้ค่ะทุกคนก็เลยทำให้มดมาเต็มเลย นี่ค่ะทุกคน แม่แบ๊วขยับหนีแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้แม่น้องไปปัดมดออกให้นะคะ ก็เลยทำให้แม่แบ๊วหนีไปแล้ว ก็น่าจะได้อิ่มด้วยละมั้งคะเนี่ยเนาะ
ลูกมันอยู่กับแม่ได้ไหม
อะไรนะ
หนูอุ้มแมวมาก่อนหนูอุ้ม
น่ารักมากเลย
แมวมาก่อน
ถ้าน้องแมวไม่ดื้อซนออกไปข้างนอกนะคะทุกคนก็จะปลอดภัยเนาะ ถ้าน้องแมวอยู่เฉพาะข้างในทางนี้นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวพอเขาเริ่มโตเนาะเขาก็ต้องแบบ อยากออกข้างนอกค่ะทุกคนเนาะ นี่น่ารักไหมคะทุกคน เซอร์ไพรส์แม่น้องมากๆเลยค่ะทุกคนแม่น้องดีใจมากๆเลย ที่ลูกของแบลนะคะยังอยู่ค่ะทุกคน แล้วก็ทำให้แม่แบลมีเพื่อนด้วยเนาะ นี่ค่ะทุกคนแม่น้องก็เก็บบรรยากาศนะคะ แม่แบลแล้วก็ ลูกของแม่แบลนะคะเนาะมาให้ได้รับชมกันนะคะก็เซอร์ไพรส์พี่ๆด้วยเช่นกันนะคะแอบมี baby ตัวน้อยนะคะให้เราได้ชื่นชมอีกครั้งหนึ่งค่ะทุกคนก็ฝากพี่ๆนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้แม่แบ๊วกับลูกของแม่แบ๊วด้วยนะคะทุกคนคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่น้องขอตัวไปก่อน ไปเจอ กันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ